อีกอย่างหนึ่งก็คือความรักที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ นะครับคนนี้ก็เป็นความรักที่ณตอนนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นภรรยานั่นแหละเพราะจดทะเบียนแล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็มีลูกแล้ว
ครับ
สามขวบอ่ะ
สามขวบใช่ลูกสาว
อืม
น้องเชอรีนก็กับกับกับครอบครัวเนี่ยก็ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตเรามันมาในใน เส้นทางที่ไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างเดียวแล้วไม่ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราอย่างเดียวแล้วดูแลภรรยาแล้วก็ลูกสาวนะครับก็ก็รู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนบทบาทเลยจากนักกีฬาอาชีพแล้วก็ต้องมีครอบครัวแล้วก็ดูแลลูกสาวด้วยซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสักสิบห้าปียี่สิบปีก่อนเนี่ยถ้าบอกว่าภราดรมีลูกสาวนี่อาจจะ หนักใจนิดนึง
แล้วแล้วกับกับกับภรรยานี่แหละฮะเจอกันได้ยังไงฮะที่ไหน
มีช่วงหนึ่งที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ไปเจอกันที่สนามแข่งซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับก็เลยได้ได้ได้ติดต่อกันได้คุยกันแล้วก็รู้สึกว่า เป็นคนที่คุยแล้วเข้าใจในสิ่งที่เราทำเราจะทำอะไรก็จะไม่ขัดไม่ขัดหมายความว่าสนับสนุนชอบขี่พี่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไปขี่พี่ชอบไปเล่นกอล์ฟใช่ไหมพี่ปีไปเล่นเลยกลับมาบ้านไปกินข้าวเย็นกันอะไรอย่างเงี้ยคือคือรู้สึกว่าตัวเองยังมีอิสระอยู่ โดยที่ไม่มีกรอบยังทำอะไรที่เรารักได้แล้วก็ยังมีเขาคอย support สนับสนุนเรื่องเรื่องการในสิ่งที่เราเล่น
อืมแต่ว่าไม่ได้ยินข่าวการแต่งงานเลย
ฮะ ใช่ไม่ได้ไม่ได้มีงานแต่ง
ค่ะ
โอ
ไม่ได้มีงา
้
อืม
นแต่งเพราะว่าเอ่อเราเราตัวเราเองเนี่ยเราก็เราก็แต่งงานไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่างานแต่งก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์ perfect ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อรอบนี้เราก็ไม่ใช่รอบนี้เอ่อครั้งครั้งนี้
รอบนี้รอบนี้
มันมันมันไม่มีรอบหน้า
รอบนี้ดูเหมือนว่าจะพูดถึงรอบหน้าอีกไม่นะอ่าอ่าอ่า
เออเหมือนมันจะมีรอบหน้านะบอกว่ารอบนี้เอาเป็นว่ารอบหน้าก็ค่อยว่ากันเอารอบนี้ก่อน เอารอบนี้กันรอบนี้เนี่ยจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนแล้วคบคบกับน้องป๊อปมาหกปี
ครับ
แล้วก็โชคดีว่าได้ได้น้องตอนแรกเลยเราไม่ได้จดทะเบียนไม่อะไรกันแต่พอเรารู้สึกว่าไม่รู้แหละจดไม่จดหรือแต่งไม่แต่งเราก็อยู่ด้วยกันเราก็ด้วยความรู้สึกอะเราเราคือใช่แล้วพอมีน้องมาเราก็ดีใจแล้วก็ได้เป็นได้ลูกสาวด้วยก็แอบแอบตกใจนิดหน่อยเพราะว่าเราอยากได้ลูกชายแต่ว่าพอได้ลูกสาวปุ๊บแต่พอเขาโตขึ้นมารู้สึกว่าก็ soft ดีผู้หญิงมีมุมมุมนุ่มนวลป๊าป๊าขาไปไหนคะป๊าป๊าหลง
ป๊าป๊าหลงแหละ
อืมน่ารักจังเลย
ใช่ วันนี้ยังต้องนั่งเล่นแต่งหน้ากับเขาอยู่เลยซึ่งมันไม่น่าจะใช่
อ๋อ
ซึ่งนั่นสิมันไม่น่าเชื่อจะเป็นภราดรศรีชาพันธ์นั่งเขียนคิ้วกับลูกนี้ใช่ไหม
เนาะอ๋อ
ใช่
ถามตรงๆนะที่ไม่จัดงานแต่งงานเพราะเข็ดจากครั้งแรกป่ะ
เอ่อถ้าเข็ดไหมจากครั้งแรกอะคิดว่ามันก็ยุ่งยุ่งยากนะการแต่งงานยุ่งผมว่าผมว่ามันยุ่งยากนะ
จริงค่ะ จริง
โน่นนี่ต้องมีงานต้องเอ่อ
ขี้เกียจดูซอง
โอ้ตายเธอออกตัวแสลงใช่
อาเจกให้เท่าไหร่นะ
ทำไมเธอกลัวขาดทุนเหรอซานิ
เอ้าจัดมามันก็นิดนึงเพราะว่าเราเลี้ยงเขาเต็มที่ไง
อ่ะ
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อที่เห่อลูกหนักมากอย่าง
อืม
ไม่แพ้พิธีกรที่ชื่ออั๋น
ไม่น่าเชื่อ
จริง
ภูวนาท
ที่ต้มยำอมรินทร์